ทำขึ้นเพื่อความตลกเท่านั้น อย่าดราม่านะครับ นี่รู้หรือเปล่า ว่าโรงเรียนเนี้ยมีเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์อยู่ด้วยละ ไม่รู้งั้นเหรองั้นจะบอกให้เรื่องหนึ่งนะ เป็นเรื่องที่โด่งดังที่สุดเลยล่ะเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ลำดับที่7ยังไงล่ะ คุณฮานาโกะในห้องน้ำชั้น2ของโรงเรียนเก่าห้องที่2ยังไงล่ะ จะมีคุณฮานาโกะและจะทำความสมปรารสมหวังให้เป็นจริง แต่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน เธอจะเอาสิ่งสำคัญของพวกเราไปแทนล่ะ การ คุณฮานาโกะออกมาแล้วก็เพียงแค่เคาะประตู3ครั้ง เฮ้ยคุณฮานาโกะอยู่ไหมครับคุณฮานาโกะ
คุยเลยเย็ดแม่
อะไรกันคิดไปเองสินะ อยู่ตรงนี้ต่างหาก ไม่นะ ร่างกายทะลุผ่านได้ ตัวอักษรของละวอลอยได้ คุณคือ นั่นคือเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ในโรงเรียนนี้ฮานาโกะคุงวิญญาณในห้องน้ำ ไปแล้ว